สวัสดีครับ อันนี้เป็นเครื่อง ครับที่มีตำหนิเนาะ ส่งคุณสุดาพรนะครับ ที่หาดใหญ่นะครับ ก็อันนี้ลองเครื่องดูครีมมาครับ หลายๆคนถามว่าครีมมาทำไมเยอะจัง อันนี้มันอยู่ที่กาแฟนะครับ มันไม่อยู่ที่เครื่องเดียว นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะลอง จะลอง steam นะครับ เปิดหัวชง นะครับ แล้วก็น้ำร้อนเปิดก่อนครับ กด โอเค ใช้งานได้ปกติทุกระบบนะครับ มันเป็นเครื่องใหม่นะ แต่มันมีตำหนิเครื่องนี้ นะครับตำหนิอยู่เนี่ยถ้าถ้าวิดีโอมันจะมองไม่ค่อยเห็น นะครับ แทงน้ำที่สำคัญคืออย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมเติมน้ำนะครับ น้ำอย่าให้ขาดนะครับ สายอย่าให้ลอย นะครับ เดี๋ยวผมรอเย็นแล้ว น่าจะพรุ่งนี้เป็นแพ็คส่งนะครับ ครับขอบคุณมากครับ